สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกับสาวศรีสะเกษไอกินมั่วพาทัวร์อีกคือเก่าจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้อยู่บ้านอยู่ซองจ้ะ อยู่ศรีสะเกษจ้ะ มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยวน้ำ มาเอาข้าวขึ้นลอกขึ้นเล้าจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้หยังวะติ มานั่งกินส้มตำคือเก่าจ้ะพี่น้อง ส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า โอ้ย แมงมันจ้ะพี่น้องจ๋า แมงมันหลายหลาย ขอโทษขออภัยจ้ะ แล้วก็ขนมจีน แล้วก็ผักก็มีอัน ผักกาดจ้ะ ผักกาด แล้วก็ไอ้ผักกันจองจ้ะ แล้วก็อันดอกอัญชันคือเก่าจ้ะ คือเก่าจ้ะพี่น้อง แนวว่างก็เอากะละมังมาฮองจ้ะ <laughs> อีพี่น้องอยู่แบบบ้านๆ กินบ้านๆ จ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ พี่น้องจ๋า ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องไอนี่เด้อจ้ะเด้อ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆ ไปนี่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า อย่าลืมฝากกดติดตามไอกินมั่วพาทัวร์แฟนเพจมันนี่เด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า มาอยู่บ้านๆ จ้ะ มาอยู่แบบบ้านๆ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ จ้ะพี่น้อง กินน้ำก็จ้ะพี่น้อง มากินแซ่บๆ นำกันจ้ะ มาพี่น้อง ไอ้ก็มีนี่นำจ้ะ ก้อยปูไตจ้ะพี่น้องนี่ ก้อยปูไตจ้ะ ก้อยปูไตแซ่บๆ แซ่บๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มากิน มากินนำกันพี่น้องจ้ะ ก้อยปูไต โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่น้อง ปูไตข่อย ไปแล้วจ้ะ โอ้ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว มาจ้ะ มา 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 พี่น้อง มากินนำกันจ้ะ แซ่บๆ จ้ะพี่น้อง มา ลงไม้ลงมือกันเลยพี่น้องจ้ะ มากินนำกันเด้อจ้ะ อุ้ย มือข่อยกระดำ แซ่บพี่น้อง ข่อยจับกะละมังมาหั่น ดอกอัญชันจ้ะพี่น้อง แซ่บ ดอกอัญชันแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง อย่าด่ามาเด้อพี่น้องจ้ะ ปูไตข่อย เห็นบ่ <laughs> ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ปูไตข่อย เขาเจ้ากินจังซี่พี่น้อง อันทางบ้านไอ้เขาเจ้ากินจังซี่จ้ะ แซ่บๆ จ้ะ ปูไต ก้อยปูไตจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> ครับ ดอกอัญชันจ้ะพี่น้องจ้ะ มุมแซ่บๆ นำกัน ว่า หลานสาวก็ได้ อีหล่ามากินนำแม่แหน่ว่าซั่น บ่เลวว่าซั่น ว่าข้อยบ่อยากออกกล้องว่าซั่น โมมจ้ะ อะไร ฮ้อนฮ้อนจ้ะพี่น้อง ฮ้อนคัก ตากข้าวอยู่จ้ะ อีกข้าวเหนียวเนาะ ตากอยู่ มื้อแลงก็สิได้เอาขึ้นเล้าอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ข้าวเหนียวเนาะจ้ะ เมื่อวานเอาข้าวเจ้าขึ้นเนาะ มื้อนี้สิเอาข้าวเหนียวขึ้นพี่น้อง มอไซค์ก็วุ่นวันวุ่นวัน ดอกอัญชันหลายหลาย เขาเจ้าปลูกเอาไว้นำแข้งฮั้วไหมล่ะ ขนมจีน แซ่บโพดโพ พี่น้อง ปูไต่ข่อย <laughs> ข่อยก้อย ก้อยปูไต่ข่อยที่นี่ มีแต่ตัวไข่ๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บ อย่าด่ามาเด้อพี่น้อง ทางอีสานบ้านเฮาเพิ่นกินจั่งซี้จ้ะ แม่แซ่บเหมือนกัน <laughs> พี่น้อง ปูไต่ข่อย หน้าตายมันแอบ เห็นบ่พี่น้อง ดิ้นดาวๆ อยู่จ้ะ แซ่บเสย เขาเจ้ากินจั่งซี้ บ้านพวกไอ้นะจ๊ะ ไอ้ก้อยเรียบร้อยแล้ว เขาเจ้าเอิ้นก้อยปูไต่นะจ๊ะ ล้างออกดีๆ แล้วก็ใส่พริก บีบบักนาวนะจ๊ะ น้ำปลา พริก ข้าวคั่ว ก้อยปูไต่นะจ๊ะ เพิ่นว่า โมมจ้ะ ครับ แซ่บ พี่น้อง มีความสุขจ้ะ กลับมาบ้านได้กินอันอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ ปูนาจ้ะ แซ่บ มันค่ะพี่น้อง มันหน่อยๆ หน่อยๆ แซ่บ โมมจ้ะ ก้อยปูไต่ <laughs> พี่น้อง ก้อยปูไต่ไอ้ เคี่ยวลงไปจ้ะพี่น้อง เอาลงไป <laughs> ไต่งอมเงมงอมเงมพี่น้อง โอ๊ย โอ๊ย อย่าไป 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 ดิ้นดาวดาวพี่น้อง แซ่บเสย ไข่เต็มท้อง ครับ ห้ามดราม่าเด้อพี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเป็นอาหารคนของมนุษย์เนาะจ้ะ ครับ ดิ้นดาวดาวพี่น้อง โมมเลยจ้ะ แบบ แบบดองก็มีจ้ะ เพิ่นเอามาขายให้ถุงละ 20 พี่น้องจ๋า ไอ้เหมาเพิ่นสามถุงเมื่อวาน เอามาดองไว้ครึ่งหนึ่ง ครับ ตำบักหุ่งแซ่บครับพี่น้อง ตำบักหุ่งกินอยู่บ้านเฮาแซ่บจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ อันผักกาดกระจ่อนจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าปลูกไว้กำลังงาม เขาเจ้าเอามาขายกำละ 5 บาท แซ่บจ้ะพี่น้อง อยู่กินแบบบ้านๆ เนาะ ก็แซ่บไปอีกอย่างหนึ่ง มีความสุขไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มากินนำกันแซ่บๆ จ้ะ มายามใดขาดบ่ได้เลยค่ะ คือดอกอัญชันจ้ะ สวยแล้วก็มีประโยชน์ พี่น้อง แซ่บหลาย ส้มตำ ส้มตำยำปูไต่เนาะจ้ะเนาะ ส้มตำยำปูไต่ บ้านอีสานบ้านเฮาเพิ่นพากันเอิ้นซั่นเนาะจ้ะเนาะ ยำปูไต่ ตั้งแต่อ้ายน้อยๆ ก็ไปหาขุดไปหาสอนเนาะจ้ะเนาะ แล้วเพิ่น อีแม่เพิ่นตำบักหุ่งกับเอาปูไต่นี่ล่ะจ้ะ ปูเป็นๆ น่ะ ล้างดีๆ แล้วก็มาก้อยใส่น้ำปลา บักนาวเนาะจ้ะเนาะ ข้าวคั่ว พริกป่น ชูรสหน่อยหนึ่ง น้ำปลาเนาะจ้ะ เขย่า เขย่า เขย่าจ้ะ เขาเจ้าเอิ้นยำปูไต่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไผบ่เคยกินเนาะ ไผบ่เคยกินก็อยากลองก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ถ้าคันผู้ใดบ่มักกินดิบหรือว่าบ่กินดิบบ่กินหยังก็บ่แนะนำเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้ะ โมมจ้ะ คำสุดท้ายสิลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์น้องไอซ์คือเก่าจ้ะ โมมจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันจ้า มาอยู่แบบบ้านๆ นำกันเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้า มากินนำกันแซ่บๆ จ้ะ โมมจ้ะ ตบท้ายด้วยปูไต่ โมม สะออนเสียงยำปูพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่ หมดแล้วจ้ะ คลิปนี้สิได้ลาไปแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ กินน้ำก่อน แมงวันก็หลายหลายจ้ะ อยู่บ้านนอกเนาะ ต่างจังหวัดเนาะ คลิปนี้ลาไปแล้วจ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์น้องไอซ์คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันต่อๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งดิ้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 งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปเนาะจ้ะ ตามพี่น้องจ้า ฝากไว้เด้อจ้ะเด้อ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ